วันนี้ผมจะมาสาธิตในการปลูกบลูเบอร์รี่ปลูกยังไงให้ได้กินตลอดทั้งปีนะครับรับรองว่าปลูกง่ายนะครับและก็มีประโยชน์มากบลูเบอร์รี่นะครับเป็นผลไม้ที่ได้รับการตั้งชื่อว่าเป็นราชาแห่งเบอร์รี่ปลูกยังไงติดตามชมเลยครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปลูกบลูเบอร์รี่ในประเทศไทย นะครับซึ่งก่อนจะไปดูวิธีการปลูกที่ถูกต้องอันนี้ผมจะมาบอกก่อนว่านะครับบลูเบอร์รี่นะครับในปัจจุบันนี้ทำไมถึงปลูกในประเทศไทยได้ก็เพราะว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับจากพืชฤดูหนาวมาปลูกในพืชที่เป็นเขตร้อนได้อย่างที่บอกนะครับว่าบลูเบอร์รี่นะครับได้รับการยกย่องให้เป็นราชาแห่งเบอร์รี่นะครับขณะนี้นะครับต้องย้ำว่าปลูกได้ในประเทศไทย ก่อนที่จะมาดูวิธีการปลูกนะครับผมจะขออนุญาตนิดเดียวนะครับบอกถึงที่ไปที่มาคำว่าบลูเบอร์รี่ก่อนนะครับเป็นผลไม้ที่มาจากทวีปอเมริกาเหนือนะครับเดิมนี่นะฮะนี่แบบนี้นะครับ เดิมเนี่ยชอบอากาศที่หนาวเย็นมากแต่ระยะหลังๆมีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มาปลูกในประเทศที่มีอากาศร้อนๆอย่างในประเทศไทยได้ประโยชน์นะครับของบลูเบอร์รี่ช่วยที่จะลดความดันโลหิตได้ป้องกันระบบโรคประสาทเสื่อมป้องกันระบบหลอดเลือดหัวใจป้องกันโรคเบาหวานและป้องกันโรคมะเร็งได้เป็นราชาแห่งเบอร์รี่ปลูกแค่หนึ่งปีกับสี่เดือน รสชาติเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะนะครับรสชาติ มันแสบหลายครับพี่น้องเออมันอร่อยมากเลยนะครับมีประโยชน์มากรสชาติหวานหอมเนื้อนุ่มๆนะครับเนี่ยทานได้เลยมีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์มากกว่าเบอร์รี่ทั่วๆไปถึงสามเท่าอย่างที่บอกนะครับวิธีการปลูกบลูเบอร์รี่เนี่ยฮะสำคัญนะครับสำคัญอยู่ที่วิธีการปลูกนะครับวันนี้มาเลยนะครับการปลูกบลูเบอร์รี่นะครับจะใช้นะครับเนี่ยวัสดุอยู่เพียงแค่ สองสามอย่างเท่านั้นเองอันดับแรกที่นี่ก็คือเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์ก็ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นหินบางๆเบาๆนี่นะฮะ นี่นะครับลักษณะที่ดินที่ บลูเบอร์รี่ชอบจะเป็นดินหลวมๆนะดินหลวมๆเท่านั้นนะครับอันนี้คือคือเพอร์ไลท์อันดับแรกสองก็คือว่า peat moss จะเป็นดินสำหรับการเพาะ ดินสำหรับการปลูกนะครับนะฮะจะมีความเป็นกรดที่สูง นะครับใช้ peat moss เนี่ยสองส่วนแล้วก็ใช้เพอร์ไลท์เนี่ยส่วนหนึ่งผสมกันเท่านั้นเองนะครับง่ายมากเลยผมจะผสมให้ดูนะครับเนี่ย peat moss ที่ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปเลย นี่นะฮะ peat moss ใส่เข้าไปนะครับส, สองส่วนนะ อันนี้คือเพอร์ไลท์ก็ใส่เข้าไปเพอร์ไลท์แบบนี้นะครับใส่เข้าไป นะครับเพอร์ไลท์นะฮะ เพอร์ไลท์เนี่ย ส่วนเดียว นะครับแล้วก็ peat moss เนี่ยใส่ไปอีกนะครับผสมแบบนี้ อย่างที่บอกว่า peat moss เนี่ยมีคุณสมบัติในการเป็นกรด และก็ที่สำคัญนะครับบลูเบอร์รี่เนี่ยชอบดินความเป็นกรดนี่มาก แค่นี้เอง นะครับอันนี้ก็ใส่เพอร์ไลท์เข้าไป ง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมฮะนะฮะ นะ นะครับทีนี้เราก็คลุกกันก่อนนะครับคลุกกันให้เข้ากันก่อน คลุกกันไป คลุกกันไปนะครับคลุกกันไปก่อน เนี่ยผสมกันไปเท่านั้นเองฮะ นี่นะครับไม่ได้ยุ่งยากเลย นะพอคลุกเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับพอคลุกเคล้ากันเสร็จก็จะได้ดิน นะครับพิทมอสกับเพอร์ไลท์ในสภาพแบบนี้ นะครับไอตัวนี้ไม่ใช่วัสดุในการใช้การปลูกนะแต่เดี๋ยวผมจะไปดูว่าหลังจากผสมแล้วจะเอาไปใส่ในกระถางนะครับเดี๋ยวจะไปดูขั้นตอนนั้นนะครับกระถางที่สำหรับจะใช้ในการปลูกบลูเบอร์รี่นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับเนี่ยหน้ากว้างเนี่ยสิบห้านิ้วโดยประมาณนะครับแล้วก็ ที่ก้นเนี่ยนะครับก็จะมีเจาะรู อันนี้มีเจาะรูแล้วก็จะมีที่วางเขาเรียกว่าที่วาง ที่วางข้างข้างตูดของของกระถางนี่นะครับมันมีรูเป็นฐาน นะครับมันอยากแบบนี้นะ นี่นะครับสมมุติว่าถ้ากรณีของกระถางของท่านเนี่ยนะครับไม่มีการเจาะท้ายหรือเจาะตูดเนี่ยนะเราก็จะสามารถที่จะเอาสว่านเนี่ยมาเจาะเจาะเป็นรูรูรูเพื่อจะให้น้ำไม่ขังนะครับให้มันระบายน้ำได้นะครับแต่นี่เขามีรูมาแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องใช้ทีนี้นะครับนอกจากกระถางที่ปลูกแล้วต้องมีตัวนี้ด้วย นะครับกระถางเล็กนะครับกระถางเล็กเนี่ยเอามาตั้งไว้ข้างในนะครับข้างในแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้เวลาเอามันเอาบลูเบอร์รี่ปลูกไปเนี่ยมันจะจมนะครับเราจะตั้งที่กระถางเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเอาดินใส่และก็วางกระถางเล็กเนี่ยข้างในอย่างไรนะครับมาดูนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือการเอาดินที่เราผสมไปแล้วนะครับลงไปใส่ไปนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับใส่ไปถามว่ามากน้อยเยอะแค่ไหน นะครับก็จะประมาณเนี่ยสูงเท่ากับกระถางตัวนี้ นะครับดินดินที่อยู่ข้างล่างเนี่ยสูงประมาณกระถางตัวนี้นะครับกระถางเล็กนี่แหละนะครับทีนี้พอได้ปั๊บแล้วก็เอากระถางเล็กเนี่ยวางไป วางไปแบบนี้ นะครับวางไปเพื่อไม่ให้บลูเบอร์รี่ที่ปลูกมันจะจมลงไปใต้ก้นกระถางเอามาตั้งไว้บนนี้นะครับส่วนนี่แหละครับเนี่ยฮะถึงขั้นตอนสำคัญนะครับมาข้างหน้าเลย อันนี้คือบลูเบอร์รี่ สายพันธุ์ซันชาย นี่นะครับซันชายนะครับนี่คือซันซันชายนะ นะครับอย่างที่บอกว่าบลูเบอร์รี่ทุกชนิดที่นำเข้าในประเทศไทยเนี่ยนะครับมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น นะครับมาจากต่างประเทศทั้งสิ้นแต่ในขณะนี้มีการพัฒนาสายพันธุ์สามารถเอามาปลูกได้ในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นอย่างประเทศไทยได้และก็ปลูกได้ผลอย่างที่เห็นนี้นะครับที่เห็นนี้ดูนะครับขั้นตอนในการปลูกแล้วก็เราก็จะเอาเอากระถางออกก่อนนะครับเดี๋ยวนะกระถางออกก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บกระถางออกปุ๊บถือไว้ก่อน นะครับมันก็จะเป็นสภาพนี้ นะครับสภาพดูรากนะครับดูรากนี้เต็มเลยดูรากนี้เต็มเลยนะครับ นี่นะฮะอันนี้ปลูกแค่หนึ่งปีกับอีกสี่เดือนได้ผลนะครับนะฮะปลูกง่ายมากนะฮะปลูกง่ายมากก็มาวางไว้ นะครับก็มาวางไว้บนกระถางเล็ก นะฮะเนี่ยระดับของตัว บลูเบอรี่ตรงนี้จะพอๆกับปากของกระถางพอดี นะครับปากกระถางพอดีนะเคาะดินเก่าออกนิดนึง กระตุ้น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 รากกระตุ้นรากกระตุ้นราก กระตุ้นรากกระตุ้นรากนิดนึงนะครับกระตุ้นรากหน่อยนะครับเพื่อจะบ่งบอกว่าตอนนี้ได้บ้านใหม่แล้วนะ นี่นะครับแล้วก็เอานี่นะฮะดินที่เราผสมไว้ นะใส่ลงไป ใส่ลงไปแบบนี้นะครับใส่ไปเลย นะครับย้ำนะครับว่าบลูเบอรี่นี่นะครับเนี่ยเป็น เขาเรียกว่านี่นะฮะเป็นต้นไม้พุ่มนะไม้พุ่มขนาดเล็กๆเองนะครับ นะฮะรากลึกเนี่ยประมาณสักยี่สิบเซนเท่านั้นเอง นะครับอย่างที่บอก ไซส์ก็กระถางเนี่ยก็ประมาณสักหน้ากว้างเนี่ยสิบห้า สิบห้านิ้ว ประมาณนี้สิบห้านิ้วเท่านั้นเองนะครับใส่ไป นะครับ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อ่าเป็นเป็นไม้เขาเรียกว่าผลไม้ที่ชอบแดดนะ ที่ชอบแดดนะครับอย่างที่บอกว่านะครับเนี่ยปลูกก็ประมาณสัก หนึ่งปีกับอีกสี่เดือนได้ผล อย่างที่ผมเนี่ยได้ทำไว้ นะครับนี่นะฮะหนึ่งปีกับสี่เดือนนะครับคำถามก็คือว่านะครับเนี่ยราคาของผลบลูเบอรี่ขณะนี้เขาซื้อขายกันยังไง นะครับราคาหลักร้อยถึงหลักพันนะ นะครับเนี่ยแพงมากนะครับเนี่ยโดยเฉพาะบลูเบอรี่อย่างที่บอกว่าเนี่ยปลูกไม่ได้ในประเทศไทยมาก่อนแต่ว่าระยะหลังมีการปลูกได้ถ้าหากว่าท่านสนใจนะ ท่านสนใจเนี่ยครับเนี่ยติดต่อมานะครับ ที่ไร่องุ่นคุณหวานท่านสามารถที่จะยกแบบนี้ไปเลยนะ เนี่ยยกแบบนี้ไปปลูกเลย นะครับยกไปเลยไปปลูกง่ายออกดอกออกผลเรียบร้อยนะครับเนี่ยขนาดนี้ก็มีอันนี้ปีกว่าหรือจะเพิ่งเลี้ยงได้ประมาณสักห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนก็มีเหมือนกันแล้วแต่ขนาดนะครับท่านเอาไปปลูกได้เลยไม่ต้องห่วงวิธีการปลูกมีทีมงานเนี่ยบอกให้ท่านนะครับนี่คือผลไม้ด้วยความรักความปรารถนาดีนะครับจากไร่องุ่นคุณหวานมีของดีๆนะครับก็เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับเลี้ยงง่ายรับประทานง่ายและก็ที่สำคัญนะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงมากเป็นราชาแห่งเบอร์รี่ครับ